โอเค <laughs> ตลกอ่ะน้องตลกมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเรากลับมากับ Hogwarts Legacy part ที่เท่าไหร่นะสิบแล้วใช่ปะล่าสุดคืออ่าของที่แบบเห็นว่ามันมีเต็มไปหมดตอนนี้ก็คือมันเกิดจากที่เราเรา save ปุ๊บแล้วมันก็ดีดเราออกไปข้างนอกก็คือ <laughs> ก็คือต้องไปเริ่มเริ่มเข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยนะเราก็เลยไปฟาร์มเอาของมานิดน้อยนะฮะเอาละทีนี้พร้อมบวกแล้วมาจะอะไรก็มามาเปิดออกมาเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 มันได้สองต้นใช่ไหมไปเร็ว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 โหมันต้องเดี๋ยวนะมาถึงก็ใช้ยาเลยเหรออ้าวหมดแล้วเหรออ้าวเราไปเตรียมมาทำไมนั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาคนมาแล้วทุกคนทุกคนไปดีดดีดมันยิงมันลูกยิงมันเลยยิงมันยิงมันยิงมันอีกยิงมันอีกมันมีตัวอยู่ไกลๆตรงนู้นน่ะลูกโอ้ไปฆ่าเองก็ได้วะอ้าวลูกหมดเวลาแล้วอ้าวคุ้มมานี่มีอีกปะมีเยอะปะโอเคมีเยอะจะได้วางเราต้องสู้เองด้วยนะเนี่ยมันคุ้มไหมว่าเล่นสายพืชเนี่ยอ๋อจะตายอ่าพยายามเล่นสายพืชอยู่มันจะมีให้แบบว่าอัปเกรดพืชเราไหมเราไม่ไหวแหละอันนี้ไม่มีของแล้วก็ให้ลองแมนเดรกดูดีกว่าเผื่อมันจะรุ่งกว่า
I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be?
เราถือว่าเดี๋ยวเราลองต่อไปสักพักหนึ่งแล้วกันถ้ามันมันไม่รุ่งจริงก็ก็ขอไม่เล่นแล้วกันนะสรุปสุดท้ายมันก็ไม่ได้มีของอะไรน่าสนใจเลยแต่อันเนี้ยมีแน่ๆทำอะไรอ๋อมันสตันให้โอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่าโอเคโอเคเอ้ยอะไรข้างๆเราอุ้ยทำไมจอมืดอะทำไมจอมืดอะทำไมจอมืดปะอ้าวไม่ถึงนี่นี่ดิไม่ดูจอมืดอันนี้คืออะไรอะเต็มใช่ไหมไออันติเราเอ
That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot. There's no sign of him.
โอ เค
An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.
ทำไมถึงพูดบ่อยจังก็เขาตายแล้วเธอเธอพูดประโยคนี้บ่อยมาก อ่า อันนี้ เอ้ย เรากลับมาที่เดิมป่ะวะ ไม่ไม่ไม่ เห็นอันนี้นึกว่ากลับมาที่เดิม อ่า อันนี้มีกล่อง แล้วตรงนั้นไปไหนอ่ะ ทางมันไปเยอะมากเลย เอาล่วง อ๋อ
There it is. The bridge.
มันเหมือนเป็น ลานบอสเลยแป๊บนึง
It's almost complete.
เดี๋ยวกลับมา ฉันว่าทางนี้ต้องไปต่อแน่ๆ อ่า แล้วตรงนี้อ่ะ อ่า ที่เดียวกัน ใช่ไหม ไอ้แพลตฟอร์มข้างบนนี่ไงว่าแล้ว มีอะไรอีกไหมครับข้างล่าง ต้องขึ้นข้างบนอย่างเดียวแฮะ โอ้ เขาแค่ทำกันเราตกเฉยๆใช่ไหม โอเค ทางขึ้นทางเดียว โอเค ไอชึบ อ่ะ โอ้ อ๋อ ต้องค่อยๆกระตุกกระตุกไปใช่ไหม โอเค ชึบ มีข้างๆตรงนี้ด้วยแฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึงไหมเนี่ยอ๋อชาถึงว่า อันนี้ อ๋อ เงิน ก็นึกว่ากระดาษอะไร โอเค แล้วเราก็ต้องไปกล่องตรงนู้นต่อนะ มีตรงอะไรตรงไหนอีก เฮ้ย เหมือนมีทางตรงนั้นแฮะ เดี๋ยวเราลง
I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me.
ชึบ อ่า อุ้ยเอ้ ยตาวิเศษเห็นนะยานี่จำเป็นมากกับกับเราอะ
Where could he be?
คนอื่นอาจจะไม่ <laughs> ปั๊บ
Revelio.
มัน เอ้ย มันมีกล่องจริงๆด้วยทุกคนนะ เราไปยังไงอะ ครึ่งทางเหรอ คนละครึ่งทางปะ ตรงไหนอะ ไม่ไกลไปเหรอ เอาถึงนี่ป่ะ นี่ แล้วก็หยุดใช่ไหม เออ สิ่งที่ผม ร่ำเรียนมาเลยมีประโยชน์นะครับ
Not a heavy skeleton in sight, but I may as well help myself to this.
แล้วแล้วไงต่ออะ หมดแล้วเหรอ ตรงนี้ทางตันแล้วใช่ไหม โอเค พัซเซิลน่าจะหมดแล้ว โดดลงไปเลยไม่ตายหรอกหรือเปล่า อุ๊ย เจ็บนะ <laughs> เจ็บนะ ไป เอ้ยเชื่อ ถึงห่างหายไปนาน แต่ผมก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับ ป่ะ บอสตัวไหนก็มา ขอสแกนก่อนแป๊บนึง นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วทุกคนแล้ว
More spiders!
มา
These can't be what beheaded Richard Jackdaw.
แมนเตกอัดไปหนึ่งที ยิง โอ้ย โหล่วงเลย ว่าจะแบบเก็บอันติไว้ใช้สักหน่อย ได้แหละใช่ไหม อ้าว ยังไม่ตายอีกเหรอ เอ้ย มันจะ มันจะมี อ่า อ่า นี่ไงบอส เอาดีบอสกับอันติผมใครจะแข็งแรงกว่ากันมา มาระหว่างบอสกับอันติของผม เอ้า ทีเดียวจอดแล้วอย่างนี้ก็อีกหนึ่งที กระชอกไว้ แต่ข้างๆนี้ ข้างๆอ่ะไม่ใช่ สรุปสุดท้ายไม่ได้ใช้พืชนะฮะ เฮ้ย มานี่ดิ ไปไป เออ
Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way.
เมื่อกี้ผม อ๋อ อันนี้มันเป็นของไอ้โยน เอาหมดแล้วเหรอ แล้วอันนั้นคืออะไร ทำไมไปอยู่ข้างบนนั้นนะ อะ
Revelio.
คือยังไงวะ เดี๋ยวนะ
Untouched chest.
ชึบ แล้วก็ต้องมาตรง นี้เหรอ
Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.
โอ้ย ไม่ถึงโว้ย แล้วอีกอันนึงอยู่ไหนอะ หาแล้ว อ๋อ อันนึงอยู่นี่ ทันไหมวะ น่ะ
I'll need to look around for the symbol.
ไม่ทันเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวนะ มันต้อง มันต้องอันไหนก่อน อ่ะ โอเค ปิดหมดนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ต้องเรียงอย่างนี้ โอ้โห ทางแม่งเวอร์มาก ขออภัยนะทุกคนถ้าแบบมีเสียงจาม มีอะไรเงี้ย พอดีแบบรู้สึกคัดคัดจมูกไงก็ไม่รู้ อ๋อ เอ้ย แอม เอาอะไรดีวะ ระหว่างกระหล่ำกับแมนเดก ลองแบบให้อภัยกระหล่ำเราไหม เออ มันอย่างน้อยมันช่วยเราโจมตีได้แล้วเราก็ใช้
I must be getting closer to Jackdaw's remains.
skill เรา โบบะโบบะ
And those pages.
ไหวไหมวะ อยากจะเล่นเป็นสาย summoner แต่ไม่รู้ว่าเกมเขาเหมาะกับการเป็น
Revelio.
summoner หรือเปล่านะ อะ
We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years.
เฮ้ยถ้าเขาเราล่อมาตรงนี้มันก็น่าจะมีของให้โยนอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง เฮ้ยมันไม่ได้มีสามตัว ตายห่าแล้ว วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเรา จะได้ออกจากดันเจียนหรือไม่ อ่า เขาให้กดตรงนี้แล้วเพื่อเพื่ออัญเชิญบอสใช่ไหม
Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw.
อ่าแผ่น อ่า
Hmm, is there something beyond this room?
อ่า อ่า อ่าไปเลยหนึ่งตัว สองตัว เออโหเร็วมาก สามตัวเร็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 วกลิ้งก่อนเลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเอานะ โอ้โห เอ๊ะ เดี๋ยวนี้คุยกันหน่อยที่อะไรของเองเนี่ย เออ โอ้ยกูอะไรของกูเนี่ยแล้วกระหล่ำไปไหนอะกระหล่ำตายหมดแล้วเหรอ ฮะ
Expelliarmus ought to disarm the beasts.
กระหล่ำตายหมดแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเชี่ยเฮ้ยไม่ทันแล้วโอ้ยยาหมดแล้ว
Incendio.
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ โอ๊ย ใครมาอีกแล้ว กระหน่ำไปไหนหมด กระหล่ำ กระหล่ำ ช่วยเดี๋ยวนี้เลย ไม่ให้อภัยกระหล่ำแล้วงอนมาก งอนกระหล่ำหนักมาก เฮ้ย กิ้ง กิ้งก่อน กิ้งก่อน รออย่างนี้เลยนะ แล้วกระหล่ำไปไหนอีกแล้วนะ กระหล่ำ กระหล่ำอยู่ไหนวะเนี่ย เชี่ย แล้วไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้ว โอ้ มันเป็นเล็งไอ้นั้นที่ยังนอนอยู่ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ เดี๋ยววางกระหล่ำก่อน ไม่มาด้วย อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ดิ อุ๊ย อันนี้ไม่น่า โอ้โห กระหล่ำ กระหล่ำ ช่วยแม่ด้วย กระหล่ำ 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 เฮ้ย มันไม่มีทางเลือกเลยแฮะ นอกจากแบบจะพุ่งไปนะ เขาไปไหนแล้ววะ โห ดีนะเขาไม่หนาพอ ถ้าเขาหนาเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้ แป๊บนึงดิ ขอ ขอเปลี่ยนเป็นแมนเดกหน่อย เผื่อมันสตันได้ เอ้า ใช้อันนี้ได้ก็ใช้สิครับ แง่ ทีนี้เหลือกับผมกับคุณแล้วนะ แมนเดก ไม่ช่วยเลย เออ <coughs> โอเค สายพืชน่าจะ น่าจะ <chuckles> น่าจะต้องลาโลกกันแล้วล่ะ เราน่าจะต้องตัดขาดกัน โอ้ย ลืมไปมัน อื้อหือ ชิบหายแล้วกูตาย ถ้าตาย ถ้า ถ้า เฮ้ย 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 เห็นอย่างนี้ผมก็ ก็ ก็ Dark Souls ก็ไม่รอดเหมือนกันนี่หว่า <chuckles> Dark Souls ก็ไม่รอดเหมือนกันนี่หว่า <chuckles> อยากจะขิงก็มีอะไรให้ขิงนะ อะไร เรียกเราทำไม
That's unnerving.
เราจะเรียกเราไปทำไมฮะ
What's happening?
อยากเข้าไปเลยอะ
This before. In Gringotts and the restricted section.
แป๊บนึงนะ มันไม่มี ของอะไรให้ ให้เราหน่อยเหรอ ยาสักขวดหนึ่งไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอเนี่ย ไม่ได้เหรอ <chuckles> เข้าประตูนี้ไม่ได้ ต้องเปิดนี้ก่อน อุ๊ย แล้วมันยังไม่จบด้วย เราจะอยู่แบบขวดยาศูนย์อะไรอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ อ่า มาห้องต่อไปกัน อ้าย <chuckles>
Where am I?
อะไรอ่ะ ไม่นะเข้าฮะ
The room's starting to
น้ำท่วมเหรอ
flood.
กิ้ง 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 เฮ้ย อย่าอยู่เฉยๆสิ เฮ้ย มันจะรอให้น้ำท่วมตายก่อนเห รอ
How am I being protected? What sort of magic is this?
อ้าว อ้าว เวทป้องกันน้ำท่วมว่ะ เฮ้ย น่าสนใจ จู่ๆทำไมน้ำถึงท่วมอ่ะ บอสอีกต่อเหรอ
I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here.
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเล่นสายพืชต้อง เล่นกับ หมาหมู่
What is this place?
แม่งไม่สตันไม่อะไรเลยพวกนั้นน่ะโหดใจ <gasps> นี่ยาอะไรนะ เออเออเออยานี้กันไว้ก่อนก็ได้วะ อุ๊ยเราต้อง อ่า มามามา ไม่มีทางเลือกแล้วอะ อื้อหือ แม่งคัดซีนพร้อมอีกอะ ไปเล่นสายปรุงยาดีไหม <laughs> ไม่รู้ต้องลองดูปรุงยาก่อนว่ามันช่วยเปล่า อุ๊ยอย่ามองนานดิบอสอยู่ไหนวะ สามตัวเลยเหรอ ไม่ถือว่าไม่ใช่สี่เดี๋ยว มันจะออกมาตรงนี้เหรอ มันนิ่งค้างนานมาก เอ๊ะอ้าวเฮ้ยนั่นมันพี่
Can it be?
โอเค ไม่ใช่ใช่ไหมมันจะไม่มีบอสออกมาใช่ไหม ไม่มีเนาะโอเคผมสบายใจแล้วฮะโอ้ยคนยังช่วยหน่อย สวัสดีครับ
It's you.
Has someone finally found our map chamber?
I recognize you from the Pensieves. You're Professor Rackham.
I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me.
I'm the same age that you and Isidora Morganach were when you started at Hogwarts.
You've paid attention, and might I presume you share our ability?
To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do.
As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them.
I won't, Professor. Thank you.
We have much to discuss, but first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal.
I don't have the book with me, sir.
Hmm, that is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book.
ทำไมถึงเรียกมันว่าโถงแผนที่เหรอคะ
I'm a bit confused, sir.
อ๋อ
Why is this room called the Map Chamber?
I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal.
อะไรวะ
The statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer?
I am.
Did you know that I would be here?
I cannot say more at present, except to say that your presence here does not entirely surprise me.
โอ้โห
Very well. I'll retrieve the book right away.
Good. We shall speak again once the book is in place.
ถ้าทำนายไว้แล้วอย่างนี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้สิอะไรอะพรสวรรค์ อ่าอัปเกรดใช่ไหมมันจะมีคาถาศาสตร์มืดแกนกลางรอบเลนห้อง ห้องประสงค์ เฮ้ย ไอห้องต้องประสงค์อะฉันเพิ่งคุยกับเพื่อนเมื่อวานเองเพื่อนบอกว่าห้องต้องประสงค์นะเหมาะกับนี่ไงเหมาะกับพืชอันนี้คืออะไรน้ำยาคงกระพัน
One day later.
อ่ะโอเคกลับมาจากการอัพแล้วนะคะ ก็สิ่งที่จะอัพก็จะมีอ่าดูของฝั่งศาสตร์มืดก็จะเป็นสายกะใช้โพเทโก้แล้วก็จะศาสตร์ศาสตร์ skill ใส่ ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรหรือเปล่าแล้วเหมือนเราจะอัพผิดด้วยอันนี้แต่มันเหมือนมันจะกดรีไม่ได้ แต่หลักๆเราจะไปอยู่ที่แกนกลางก็คือเน้นโพเทโก้กับรอบเลนเนี่ยที่จะจะแบบ buff นู่นนี่นั่นมีหลอดเพิ่มหลอดเลือดอะไรอย่างนี้ เป็นเหมือนใช้สำหรับสำหรับสำรวจโลกอะไรอย่างนี้ง่ายๆ แล้วก็มีรอบเลนอันนี้ก็จะเป็น stealth เน้น stealth เป็นหลักก็จะมีอันแรกอะแล้วก็ stealth ตอนนี้เราวิ่งได้แล้วโอเค แล้วก็เราจะเน้นไปทางสายพืชนะ แต่ตอนนี้มันสามารถปลดได้แค่นี้ก็เลยมีเล่นสายกระหล่ำกับ แมนเดรก เดี๋ยวในอนาคตจะลองไปเช็คดูว่าน้ำยาเราใช้ได้คุ้มหรือเปล่านะฮะ แต่ตอนนี้น้ำยาเรายังไม่มีของเลยค่ะ โอเค แล้วก็ต้องทำอะไรต่อครับ แล้วก็ออกเลยเหรอ โอเค อ้าวอ้าวพี่ทำไมเราไม่ออกอ่ะ พี่ออก
I found the pages and the map chamber.
ที่ไหนฟะ น่ะ
Why would I need the book?
อันนี้ก็คือ อ๋อ อ้าว ก็เดินเข้ามาได้เลยไม่ใช่เหรอพี่ จะให้ผมออกจากดันเจียนก็คือแบบออกจาก quest เฉยๆใช่ไหม แผน
How nice to see you, my young friend.
อืม ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าที่ไหน มันคงไม่อยู่ใน hogwarts หรอกไม่งั้นมันจะเวอร์ไป hogwarts จะมีทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ โอ้โอ
Revelio.
มีแน่ๆหนึ่งในนั้นคือกล่องครับผม อ่า เฮ้ย ตอนนี้เราวิ่งได้แล้วนะ ไอ้วิ่ง แม่งไม่ได้เร็วขึ้นเลย แต่ก็ดีกว่าวิ่งไม่ได้แล้ววะ นี่แน่หลอมหน้า <laughs> ขัดใจกล่องนี้มานานมากแล้ว ที่นี่มันคือที่ไหนอ่ะทำไมเริ่ม feel เหมือน hogwarts เอ๊ะ เฮ้ย มัน จริงวะเนี่ย
I'm back at Hogwarts.
เอ้ย จริงด้วย
I wonder when Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Hmm. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book.
เราต้องไปเรียนด้วยใช่ไหม โอ้ย มัน hogwarts เหรอเนี่ย โรงเรียนนี่แม่งไม่ใช่โรงเรียนนึกว่าดันเจียน เฮ้ยกดผิด
Revelio.
ไอ้ตรงนี้ยังเข้าไม่ได้ มันเราต้องเรียนไอ้ปลดล็อกตอนไหนอะทุกคนมีใครรู้บ้างไหมอะ เรา นี่อยากจะ
You need to learn Depulso, the banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away.
มากเลย
Complete the required tasks and meet me in my classroom.
เอ่อเอ่อเหมือนเหมือนผมจะโดนลากเข้าไปเรียนแล้วนะครับ เอ่อ ขอบคุณที่ตามนะครับอาจารย์ <laughs> เอ่อ นี่มีการบ้านวิชา อะไรอ่ะวิเน้นใส่น้ำยาแล้ว อันนี้อะไรฝึกบิน เฮ้ย เดี๋ยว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  เอาไงดีวะ ฝึกบินตาต่อไปไหม อ่า ฝึกบินเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปทำน้ำยาก่อนนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้น่าจะต้องลองเทสน้ำยาดูว่ารุ่งไหม ถ้ารุ่งจะได้ซื้อของมาทำตังอีกแล้วฉัน ปรุงน้ำยาหน่อยครับ อ่า ตอนนี้ใช้ได้แค่สองอัน ก็คือแม่งไม่มีของเลย วิไอ้นี่ปรุงหน่อยดีกว่า เอามาสักสามขวดก็ได้อะ ไม่งั้นจะตาย เขาบอกว่าได้รับและใช้น้ำยาเพ่งสมาธิ สูตรอะ <laughs> ไม่มีสูตร เราต้อง อ๋อ เราต้องไปซื้อสูตรเองด้วยใช่ไหม โห มาสักตึกตื่นเนี่ยเขาเปิดร้านใช่ไหม น่าจะเปิดแหละ <laughs> เปิดจริงด้วยเคยปิด
Hello there.
ร้านบ้างไหมเนี่ยลุง
In the market for potions, are we?
อันนี้ไง อันนี้น้ำยาโฟกัส ยาขนอง อันนี้ไฟ ไอ้นี่สายฟ้าที่เราเห็นนี่หว่า นี่ล่องหน อันนี้ อ่า ซื้อหมดเลยแล้วกัน
A wise decision. Thank you. It would appear that you don't have enough for that.
เออ จะจะ เขาบอกว่าเราเงินไม่พอว่ะ แป๊บหนึ่ง เฮ้ย ไม่พออ่ะ มัน เราได้ยาอันเดียวฟ้าขนอง ฟ้าขนองดีกว่า เห็นซื้อในนี้มันคุ้มกว่า
A wise decision. Thank you. I hope to see you again.
เห็นมันมี damage อะไรด้วย
Farewell for now.
แต่เปลี่ยน แอบเปลี่ยนของยากอยู่เหมือนกันนะ ถ้า ถ้าแบบว่ามันต้องตีต่อเนื่องเรื่อยๆ ชิบหายแหละ เขาใช้น้ำยาเพ่งสมาธิ อันนี้ก็ไม่เคยอ่าน quest ก่อนซื้อของ ดูทรงแล้วเราน่าจะได้ไลฟ์ในการผจญภัยเก็บของทำของนู่นนี่นั่น แกเชื่อฉันไหมว่ามันเป็นอย่างนั้น <laughs> ใช่ฉันเชื่อ เอ้ยมันมีอันนี้
Revelio.
คืออะไรอะร้านเหรอ เอ้ยไม่ อันนี้ถังบ่มเบียร์เฉย โอ้โห ของเยอะมาก หมายถึงของเราต้องทำต้องเก็บ อ้าว ถ้าเห็นก็แวะแล้วกันขี้เกียจเดิน อ้าวไม่เห็น ตาฝาดเอง โทษโทษโทษ
I wonder what they
อ่า มี quest อะไรให้ผมรับใช้ครับ
Pardon me, but were you saying something?
Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine Willardsey. Charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you?
You want me to follow the butterflies?
I do, yes, if you wouldn't mind.
ไอ้ในป่านั้นเราเข้าไปมันเริ่มจะเหมือนบ้านใช่ไหม คือ คือตอนตอนที่หลุดออกมา ก็คือเราก็ต้องไปเกิดกลางป่าแล้วนั่นก็เดินผจญภัยแถวๆนั้นพักหนึ่งอะ <laughs> จนแบบรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากมอน ถ้าเล่นดีๆก็แบบนอนตีมอนได้ง่ายๆไม่มีปัญหาอะไรโอเคก็ถือว่าได้ครับคุณเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับป่ามาว่ายังไงบ้างเหรอคะเออคนอื่นเขาเป็นยังไงกันบ้าง
What were the horrible stories you were told about the Forbidden Forest?
Oh, goodness, everything from students being mysteriously beheaded to terrifying spider dens. Oh, trust me, you hear that at eleven years old, it sticks with you.
โอ้ถ้าจริงๆอะถ้าเรามารับ quest นี้ก่อนนะมันจะแบบช่วยเราบิวในเกี่ยวกับในป่าที่เราต้องไปมากเลยแต่เรามันไปที่ป่าก่อนเลย
Very well. If I have time, I shall see where they lead.
Oh, how kind! Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon.
โอเคมันเลยกลายเป็นว่าตอนนี้เรา
Folks still talk about.
ไม่มีอะไรให้น่ากลัวเลย
Don't forget, the butterflies always seem to be on the fringes of the Forbidden Forest. Good luck!
ครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วฮะผมเข้าไปเนียนในถ้ำในนั้นมาแล้วฮะรังแมงมุมนี่ก็ไปเจอมาเรียบร้อยแล้วโอเควันนี้อ่าก็ว่าเรียกว่าจบไปแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าแบบเหมือน quest มันต้องเน้นผจญภัยเหมือนแบบเขาเริ่มให้เราเริ่มผจญภัยขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเอาไว้มาในคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปไลฟ์ฟาร์มของเรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อนแล้วกลับมากับ quest ใหม่ต่อนะฮะโอเคเฮ้ยมันเป็นร้านเหมือนไม้กวาดมันเป็นคือไม้กวาดสามอันจริงๆด้วยแฮะเออเข้าใจคิดโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย